สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาชมสวนเหมือนกันนะคะ แวะมาดูต้นมังคุดนะคะอยู่ข้างบ้านนะคะ
ค่ะ
ลูกกำลังจะสุกพอดีเลยนะคะเนี่ย ลูกเริ่มสุกแล้วนะ บางลูกก็ยังไม่สุกนะคะเนี่ย ยังเป็นสีเขียวอยู่ ยังเล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีหลายต้นเลยนะคะ ประมาณสี่สิบต้นนะคะ อีกสักหน่อยเราก็คงได้มาเก็บกัน นี่ค่ะ ก็จะเดินมาดูไปเรื่อยๆค่ะ เดินเล่นไปเรื่อยค่ะ ตอนนี้ยังฟ้ามืดอยู่นะคะ หกโมงแต่ก็ยังไม่สว่างเลย ยังมืดอยู่ ฝนเริ่มจะตกแล้วค่ะ อันนี้คือดอกรักแรกพบนะคะ ออกดอกสวยมากเลยค่ะ นี่ก็ต้นมังคุดอีกต้นนะคะ ลูกก็ยังเล็กอยู่ต้นนี้ นี่สุกแล้วนะคะ นี่ จะมาลองชิมดูนะคะ รสชาติกำลังพอดีเลยค่ะ หวานนะ นี่ เนื้อสวยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ นี่ ลูกสวยนะคะ ลูกสวยมากเลยอะ เราก็จะมาชิมอีกนะคะนี่ ส่วนตัวเป็นคนชอบ ชอบทานมังคุดนะคะ เราก็จะเอาไว้กินบ้าง แล้วก็จะมี อ่า เขาเอ่อ มารับ มารับซื้อนะคะ รับเหมาหมดทั้งสวนนะคะ อันนี้ก็คือต้นจำปาดะนะคะ เราก็จะห่อถุงไว้เพื่อกันแมลงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ห่อนี่แมลงกินหมด อันนี้ก็ลูกดกเหมือนกันนะ เยอะ ยังบางลูกก็ยังไม่ได้ห่อนะคะ ลูกก็ใกล้จะสุกแล้ว อันนี้ก็ต้นทุเรียนแต่ยังไม่ได้โตนะคะ ต้นเล็กอยู่ อันนี้ก็จำปาดะอีกต้นค่ะ ลูกจะคล้ายๆขนุนนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ จำปาดะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนมะพร้าวสูงมากเลยค่ะ เราก็จะปลูก ปลูกด้วยกันนะคะ เป็นสวนผสมมันจะอยู่ด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ก็เดิน เดินมาอีก ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ ชมสวน ก็จะมาเปิดน้ำรดน้ำ อันนี้ต้นทุเรียนที่โตแล้วนะคะ ลูกเยอะอยู่นะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ก็จะเก็บไว้กินบ้าง แล้วก็เก็บไว้ขายบ้างนะคะ แบ่งๆกันไป เราก็ไม่ได้ขายแพงค่ะ ต้นนี้ลูกก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มหล่นแล้ว อันนี้คือลูกที่ไม่สมบูรณ์ ต้นมันก็จะสลัดลูกทิ้งนะคะ ส่วนลูกที่สมบูรณ์ก็ยังอยู่บนต้นนะคะ รอให้มันสุกเราถึงจะเก็บมันนะคะ เนี่ยค่ะ รอลุ้นนะคะว่ามันจะได้กินหรือเปล่านะคะ